สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆกับผู้ที่ ชมรายการ ของพรสงค์ชวนชมพระ ชวนชมจริงๆนะครับ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากนะครับโอ้โห กดติดตามมากันพอสมควรนะครับเก้าร้อยเก้าคนวันนี้ วันนี้วันพระขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนขาดนะ ข้างขึ้นเป็นสิบสี่ค่ำ เป็นพระวันวันสมณะนะ เพื่อนๆจะได้ไปทำบุญกัน <laughs> ผมก็นี่แหละทำบุญหน้าบ้านนี่แหละมาสี่องค์ห้าองค์ก็ว่ากันไป ครับ พี่ๆเขาฝากตังไว้ก็มี แต่บาทให้เขา ก็ได้กุศลแล้วนะครับแค่คิดก็ได้กุศล วันนี้ชมพระกันนะครับสวยๆเป็นพระที่ อาจจะไม่ได้ สู่สายตาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือ เป็นพระที่ยัง ไม่ได้ให้ชมกันหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ตลับนี้ก็ยังว่ายังไม่ได้หยิบให้ใครดูนะเนี่ยนะ เนื้อเขาสวยดีเหมือนกันนะ เนื้อดีพิมพ์นิยมเหมือนกัน ของใหม่ๆนะ จัดให้ชมกันนะครับ ตามท้องเรื่อง พระจุนานุกรมนะครับ เห็นแล้วก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ น้ำอะไรก็ยังไม่เกินน้ำใจนะครับที่เรา ได้รู้จักกันมาตลอดเวลา ช่วงตลอดปีใหม่นะผมทำมา หกเจ็ด เดือนแล้วเนี่ย ครับ เดี๋ยวปีใหม่ก็ มีของดีๆเสนอให้ชมกันอีกนะหลายๆเรื่องหลายๆราว นะครับ เป็นพระที่สวยนะครับ แบ่งปันกัน นะครับ วันสำนักก็คือวันที่เรา ทำบุญตักบาตร เขาตั้งไว้นะเจ็ดวันทีวันพระทีนะแต่แล้วจะไปจะตรงวันไหนเท่านั้นเองอะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดี ที่ยี่สิบสองเป็นวันพระเป็นวันสมณะนะครับ ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยทำบุญตักบาตรทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แข็งหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เถิดเราก็หวังเรานะครับ ว่าไปตาม ความเป็นจริง นะอันนี้ก็ เสนอพระที่สวยชมกันนะครับดูกัน หลายๆพิมพ์นะฮะ หลายๆอย่าง แต่ชุดนี้ยังไม่เคยเอามาถ่ายเลยนะครับ เรียกว่าพระแบ็คกราวด์ข้างหลังเนี่ย ไม่เคยไม่มีใครได้เห็นเลย เพิ่งจะขึ้นมาเป็นครั้งแรก นะครับ อาจจะพิมพ์เหมือนกันบ้างแต่เนื้อ อาจจะคนละอย่างกัน ครับองค์แรกก็เนื้อดีนะครับ ดูกันไปนะครับ สวยงาม เนื้อดี ตามภาษาก็ว่าเนื้อดีพิมพ์นิยม ชมและให้ชื่นใจ ทรัพย์ของข้าพเจ้าเนี่ยมาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธขอถวายพระสงฆ์จิตใจจำนง มั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เถิด อากาศหนาวก็เริ่มนะ ก็ยังหนาวอยู่นะทุกวันนี้ ความหนาวก็ดีนะครับเย็น แต่ว่าผมไม่ไม่ชอบความหนาว แหมโดนเข้าไปเนี่ยไข้จะขึ้นเลย วันนี้ก็ขึ้นเอาพระมาให้ชม ดูดีเหมือนกันนะครับ ภาคอื่นๆเขาก็เที่ยวกันละปีใหม่นี้ จะออกเดินทางไปไหนมาไหนก็ ระมัดระวังด้วย โรคโควิดบ้าง นะอะไรต่ออะไร อีกหลายๆอย่าง ป้องกันไว้ดีที่สุดนะครับ เป็นแล้วแย่อายุเรามากนะครับนี่องค์แรกนะ ครับก็ ถ่ายได้เก่งเท่านี้แหละ ไม่มากแล้ว ครับอ้าว ข้างหน้าดูข้างหลังด้วยนะครับ เนื้อจะแก่ นะ ปูเปลือกหอยน้ำมันตั้งเอวผสมเยอะหน่อยดูดีนะครับ หลังจะแหว่งไปนิดนึงนะ พระเก็บเก่าก็อย่างนี้แหละครับ เป็นพระที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มอบให้มานะ สมัยอยู่ ไทยอเมริกันนะเยอะแยะนะพระ มาต่างหลายจังหวัดพี่น้องเดินทางมา ภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ ภาคกลางภาคอีสาน ตะวันออกตกก็เยอะไปหมดมาเดินทางมาอยู่ บริษัทไทยอเมริกันเทคไทย ก็มาทำมา มาจากภูมิลำเนาก็มีพระติดตัวกันมาเนี่ยเย็นมาจานเชเขาก็นั่ง อ่าเลิกจากตัดผ้ามามีพระอะไรดูกันมั่งอ่า แลกเปลี่ยนกันไปอะไรก็ว่ากันนะครับ ในที่สุดก็ยัง ได้ พระไว้เยอะแยะพอสมควรพรสงฆ์ ส่วนเชสมัยเขาหนุ่มๆเขาก็ไปโน่นเนี่ยจากข้าพระจันทร์ไปช่างตัดผ้าอยู่ จานเชที่มอบพระมาให้เยอะๆเนี่ย ตัดผ้ามาจากอยู่ท่าพระจันทร์ก็โน่นแหละ องค์ละสามบาทห้าบาทอะไรก็ไม่รู้เขาก็บอกเขาได้มาเยอะ ตอนนี้เขาก็เลย ไอ้นี่แล้วอ่ะเขาบอกเขาไอ้นี่แล้ว มาย้ายไปอยู่คลองหลวงสิบห้าประชุมชนทานพร โรงงานขาวชมพูคนเป็นหมื่นสองสามหมื่น ดูพระกันบ้าง คุยกันบ้างผมมาขายเครื่องสังฆทานตอนนั้นทำงานก็เลิกออกจากโรงงานมา ช่วงอยู่โรงงานก็มาดูพระกันนะครับ พี่น้องเดินทางมาจากเหนือก็ดูพระพระหลอดพระคง พระกำแพงนางพญาแล้วก็ว่าไป ดูทางใต้ใครมีเอ้ยมาทางใต้ดูหลวงปู่ทวดกัน ก็เก็บไว้ว่าได้มั่งหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ส่วนมากจะเป็นเหรียญก็เยอะนะเหรียญวัดช้างให้ปีสองพันห้าร้อยห้า ปีเก้าเจ็ดกันพอได้พอสมควร หลวงพ่อเงินแล้วก็ได้ทั้งเหนือ พี่ๆเขาก็แบ่งกันไปบ้างแล้วล่ะช่วงนี้นะเอาว่ากันไปนะครับ ส่วนภาคกลางเราก็ดูวัดเกตชัยโยวัดระฆังบางขุนพรหมกันเนี่ย ตรงไหนสวยก็เก็บไว้เก็บไว้ นะคัดคัดไว้ใส่กล่องใส่ตลับไว้นะ อย่าไปยากอะไร นานๆก็งัดมาให้พี่ๆเพื่อนๆชมกันนะครับ สวยงามอย่างนี้ก็ทำบุญเลี้ยงสุนัขจรจัดสัก ห้าวัน ศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งแปดสามเจ็ดสองหกเป็นเบอร์โทร มาตรฐานนะครับ มีคนโทรมาหาลิเกเมื่อวาน คณะพงศกรพรทวีของพี่พรสงฆ์ ครับเออราคาไม่แพง ไกลๆก็ไม่กี่หมื่นแล้วครับไกลก็อาจจะเป็น เป็นแสน ค่ารถค่าลานะครับ ฉากไฟแสงสีเวทีลอยตกลงแล้วนะครับเล่นกันที่จังหวัด นครวัดนะไปเล่นนู่นเนี่ยของดีซะด้วย บอกแม่ อย่าให้ฝนตกอย่างเดียวใช้ได้นะสงกรานต์ หาไปแล้วนะครับไปเล่นกันสงกรานต์นู่น ผ่านไปอันนี้เขาจองไว้ล่วงหน้าเลยเจ้าภาพ ลิเกไทยพงศกรพรทวีก็เป็นทีมงานของพงศพรสงฆ์ นะครับ ลิเกดังๆทั้งนั้นไปร่วมเล่นกัน พระเอกแต่นางเอก มากมายนะครับ หนุ่มสาวทั้งนั้นเลยส่วนพรสงฆ์ได้แค่จุดธูปเทียนแล้วรับงานให้เขา บางทีเขาก็รับงานมาให้เรา เราก็จุดธูปเทียนให้เขา แสดงทั่วหากินกันครับ ที่งานเบาๆลงกับผมกลัวโควิดไม่ค่อยได้ไปเขา ที่โควิดแล้วลำบาก เพราะเราอายุมากกว่าเขาแล้วนะครับ เป็นเข้าไปนี่ทำให้ แหมไอ้นี่เลยล่ะ ลำบากเลยนะโควิด เนี่ยก็เลย หยุดๆพักๆนะเราก็ เอาพระขึ้นมาถ่ายทำ ใครมาบูชาบ้างเช่าบ้าง ไปเลี้ยงสุนัขจรจัด ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ สมนึก พูดเยอะหน่อยเพราะเขาทำบุญมาเยอะนะ เขายังได้บูชาพระไปส่องไปดู นะแล้วก็ ช่วยเลี้ยงสุนัขอยู่ตลอดอ่ะเขาบอกไม่ไม่ไม่สนใจแล้วทำทำบุญด้วยเลี้ยงสุนัขด้วย แล้วพุทธจารย์โตก็สร้างก็ได้เงินก็ไปถวายพุทธจารย์โต ไปถวายพระเจ้าวาดเนี่ยผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังสอง วัดบางหลวงหัวป่าผมไปถวายแหละ ไปคิดอะไรมาก พันหมื่นครึ่งหมื่นมีห้าพันถวายห้าพันสามพันก็ ต่อยอดไปดีกว่าไม่ได้ทำอะไร เราพระสมเด็จมา ให้เขาชมกันก็เราพุทธจารย์โต มาให้เขาชม เขาบูชาไปแล้วก็เอาตังไปถวายพุทธจารย์โต แต่เราก็อายุมากขึ้นนะพระเราเยอะไม่ยากแล้วครับเดี๋ยวใส่ถัง ถังที่เขาตวงค่าแบบแต่ก่อนนะ ลองชั้นลองชั้นเอา ชั้นละ สามสิบองค์ห้าสิบองค์ สิบชั้นก็จะเป็นร้อยเป็นพันองค์แล้วนะ แล้วก็ไปไหนอะไปบรรจุที่เศียรพุทธจารย์โตเนี่ย และอีองค์พระนอนไว้บรรจุที่พระนอนวัด ป่าสว่างบุญ เอานี่องค์ที่สองนะครับเพื่อนครับ พูดถึงเราจะไม่เนี่ยไม่ไม่ยากหรอกครับเพื่อน เก็บเข้ากรุ นะเผื่อเรา เกิด เผื่อเอาไว้ซ่อมแซมพระที่เขา ยังไม่ เก็บไว้นะ นี่องค์ที่สามนะอ้าวสวย นะครับเออดูกัน ผิวพรรณ เขาเรียกว่าปูนผงปูนผงเพชร เดี๋ยวสี่ห้านี่ก็สวยเดี๋ยวให้ดูนะสวย วันนี้ให้เสนอให้ชมกัน เรียกว่า ขอบคุณอาจารย์เช อาจารย์เซ้ง ลุงอุ่นไม่ต้องขอบคุณแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องทำบุญกรวดน้ำแล้ววันนี้ต้องแผ่เมตตาให้กันแล้ว นะครับ ค้าขายก็ จะว่าดีมันก็ยังไม่ดีนะปีใหม่ก็ยังหงอยๆอยู่ คนไม่มีตังค์อ่ะเนี่ยจะไปอะไร อ่าเมื่อวานเราก็สวดมนต์สวดพรกันนะ ให้กับองค์พาของเรานะ ให้ ท่านสุขภาพพลานามัยดีขึ้นเนาะองค์พา สวดมนต์ก็ทั่วประเทศแหละทุกวันก็สวดอยู่เนาะ แล้วก็ยังสวดมนต์ให้คุ้มครอง ผู้ที่ลงไปจากเรือ สุโขทัยเนาะ ให้พ้นภัยพิบัติเนี่ยเราต้องช่วยกัน จิตใจของเราสมเด็จพุทธจารย์โตก็ช่วยเรามาบอกบอกไปยังพุทธจารย์โตให้ช่วย นี่แหละครับ เกิดขึ้นได้ทุก วันทุกวินาทีทุกคน ใครจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ถึงคราวเคราะห์มีเคราะห์ก็ต้องเกิดขึ้น นะทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิด ฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทในการสร้างกุศล สร้างบุญ นะทำบุญตักบาตรที่ก็โอเคแล้ว ทับข้าพเจ้านมัสความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้เถิด นะ พระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศล แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทิน ทำบุญสวดน้ำแผ่เมตตาไปให้เจ้ากรรมนายเวร บางทีเราไปไหนมาไหนเดินทางเขาจะได้ปกปักรักษาคุ้มครองเรา หลวงพ่อที่เราบูชาอยู่ก็สมเด็จโต หลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดแล้วขอให้ท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศล เออขอให้ท่าน คุ้มครองปกปักรักษาเราก็วางเราไปนึกถึงครูบาอาจารย์ แคล้วคลาดปลอดภัย นะคนที่รอดตายเนี่ยก็ถือว่าปาฏิหาริย์ คนที่ จะขอภาวนายี่สิบสามคนเนี่ยขอให้รอดปลอดเจ้าพระคุณเอ้ยนะ พระองค์พาก็ให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นมายังเดินเจ้าพระคุณเอ้ยนะ เนี่ยเราก็จะไปคิดอะไรมาก คนไทยเรา นะพระมหากษัตริย์ท่านเป็น เนื้อหัวของเราอยู่แล้วนะปกปักรักษาคุ้มครองพ้องภัย นะครับ พรสงฆ์ก็ได้แต่แนะนำนะเพื่อนฝูง อย่าไปคิดอะไรมากนะ บางคนก็ว่าผมเป็นพระหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะโทรมาบอกผมไม่ได้เป็นแล้วครับเป็นคนธรรมดานี่แหละ ไปฟังเขามาแล้วไปชอบชอบทำบุญ วัดเหนือวัดใต้วัด นอกวัดใน วัดไหนเขามีบุญก็ชอบไปทำกับเขาแล้วก็จำเขามาพูดประติดประต่อเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ฟังกันไปนะครับ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยวัดกับบ้านผัดกันช่วยอำนวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางจริงอะลองไปขัดกับวัดเนี่ยเราแย่เลย ยังไงวัดเขาไหนดีไม่ดีเราจะไปยุ่งเขาเราเฉยอย่างเดียวแต่ไปยุ่งกับเขามากนี่เราแย่ เท่ากับเราไปเล่นเขี่ยไฟเล่นเลยใช่ละ ไม่ได้ไม่ได้ วัดวาอาราม สำคัญนะครับเพราะฉะนั้น นะพระ จะดีจะชั่วจะอะไรก็เรื่องของพระเขา เขาแก้กันเอาเอง คนไปทำให้ศาสนาเสื่อม คนนั้นก็ลำบาก ถึงเวลาก็ตกอับ หมดบุญหมดอะไรที่สร้างมาแล้ว ถ้าเราทำบุญนี่ก็เหมือนกับการที่เราเติม นี่ข้างหลังนะองค์เมื่อกี้นะ มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับ องค์ที่สามนะครับผ่านไป องค์นี้จะสวยไหมเนี่ยนี่ดูดิ ฐานแซม นี่องค์ที่สี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมเอาเสนอพิมพ์ฐานแซมให้ชมกันสักองค์หนึ่ง นะครับเพื่อนครับพี่ครับนะ จะว่ากันเลยนะ วันนี้ แล้วก็จะเสนอพิมพ์ ให้ชมกันนะมีสามแซมเข้าหลุดก็ไม่องค์ เนื้อผิดกับเขานะองค์นี้เนื้อยืดเนื้อหนึกนุ่มนะ เก่าดูนะธรรมชาตินะพิมพ์นิยมวัดระฆัง ก็เป็นการเติมบุญอยู่เหมือนน้ำมันตะเกียงอ่ะจุดทุกวัน ตะเกียงเนี่ยจุดทุกวันน้ำมันเนี่ย นะ อะไรรู้ไหมฮะ มันก็หมดถ้าเราเติมไปเวลาทำบุญเราก็เติมทุกวัน นะพอสมก็เติมวันนี้ใส่ร้อยหนึ่งสังฆทานชุดหนึ่ง นะทำบุญตรวจน้ำแผ่เมตตาไป ข้าวปลาอาหารหวานข้าวจัดหนักจัดเต็มใส่ทุกวันพระ วันธรรมดาก็วันละสามรูปสี่รูปก็วันละ องค์ละยี่สิบข้าวปลาอาหารเสร็จจัดใส่ไป เนี่ย ก็ทำให้เราเกิดมีเสน่ห์นะครับ เราจะไม่ ทำเหมือนเราเติมน้ำมันนะ เราอาจจะทำบุญไว้ชาติที่แล้วเยอะแยะนะสารพัดสารเพทำไว้มากมายแต่มาชาตินี้เราไม่ทำเลยไม่เติม ไม่ต่อ ก็หมดไปเนี่ย เหมือนน้ำในตุ่มเนี่ยตักไว้เต็มตุ่มเลย เหมือนเงินนะเอามาใช้ล้างหน้าล้างตาใช้มันก็หมดเหมือนเงินทองเราที่เก็บไว้สะสมมากมาย เอามาใช้ทุกวันทุกวันก็หมดถ้าเราไม่หามาสะสมเก็บเอาไว้ แต่พรสงฆ์แล้วหมดไปเยอะแล้วหลายสิบล้าน สิบห้าล้านแล้วเลี้ยงสุนัขจรจัด สี่เป็นพันตัวนะหลังตอนที่เขาประกาศว่าแหม ใครมีสุนัขจรจัดต้องไปขึ้นทะเบียนไม่อย่างนั้นไปกัดใครหรืออะไรจะรับโดนรับโอ้โหเสร็จเลยคราวนี้ พรสงฆ์ก็เลยต้อง นู่นแหละครับ ไปจัดให้ เอาพระเออก็เลยต้องคนมามาไว้กับเราเยอะอะนะ ไม่ว่าเขาแล้วครับเรื่องเขา เออ ก็เก็บมาแล้วก็เลี้ยง เช้ามาพวกก็มาขอโอ้โหพอสงฆ์ขอข้าวไปให้หมาหน่อยฮะ หมาคุณลุงมีกี่ตัว สี่ห้าตัวเอามาเอาไปเลยนะเดือนหนึ่งครึ่งก็สอบก็สอบหนึ่งมาเอาที่ผมเนี่ย แต่คุณลุงต้องไปหากลับเอาเองนะเออไปผสมให้มันกิน สงสารมันครับ ที่เป็นหมาใครก็แล้วแต่ ผม เห็นหมาผอมๆเนี่ยผมอยากจะจับไปไว้ที่ของผมเนี่ย เลี้ยงดูอย่างดี หมา ขอบคุณเจ้าของสถานที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะยี่สิบกว่าปีมาแล้ว ก็ปล่อยอยู่เนี่ยนะ เป็นที่ของเซ็นทรัลเขา ครับเขาก็ เลี้ยงสุนัขไว้ก็ดีเหมือนกัน ยังปวดหัวถ้าเขาจะให้จับไปไว้ไหนจะไปไว้ไหนยังไม่รู้เนี่ยนะ ภาวนาไว้ว่าเอออย่าเพิ่งอาทำอะไรที่ทำอะไรเลยนะ นะครับ ก็เลี้ยงอยู่ดูไหม หลายร้อยตัวนะตายไปก็เป็นสี่ห้าร้อยตัวแล้วตายมา ไอ้ตัวไหนแก่ก็ตายฝังฝังไปเรื่อยหมารุ่นใหญ่ๆ เหลือไม่กี่ตัวแล้วไม่ถึงสิบตัว หลังนั้นเลยแต่หมารุ่นๆครับที่มันโตขึ้นมาเหมือนเขามา โยนทิ้งเหมือนกวากทิ้งเหมือนอะไรก็ว่าไป นะครับ ไอ้เราก็มีหน้าที่เก็บ สะสม นะครับ ที่ดูอ้าววันนี้องค์สุดท้ายที่สี่ เนื้อเขาดีนะครับ เออผมฮะ ให้ชม หน้าแล้วก็ต้องชมหลัง ฐานแซม ถูกใจมากนะครับขอบคุณมากนะครับน้ำอะไรก็ไม่เกินน้ำใจ ที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ดูดีนะครับมี ถูกต้อง องค์ที่ห้านะพิมพ์อาจจะสวยนิดนึงมีกรอบกระจกติดมาด้วยนะครับ อ่าอ่าเนี่ย ยังไงครับพระ อ่า ชมกันนะ แหมคันนี้เขาเรียกว่าลายไอ้นี่เลยเนี่ย ลายอะไรอะ ลายสวยเลยนะ <laughs> ดูให้ดีนะครับเนี่ย เก่าธรรมชาติ ตามภาษาเซียนเขาเรียกว่าหนอนด้น พระยุบตัวนะครับเป็นเรื่องปกติ สวยๆอย่างนี้นะครับเออ ก็ว่าไปจะทำบุญกี่วันก็โทรมาได้นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ทำบุญก็ยกมือขึ้นด้วยนะใครให้ตังค์ผมต้องยกมือโมทนาด้วย เดี๋ยวไปซื้อไก่วางก็ซื้อ ข้อไก่มา ร้อยโลร้อยโลก็เป็นเงินพันกว่าบาท ข้อไก่จะถูกนะ ตะโคงไก่แพงจังเลยเพื่อนเฮ้ยโลละเกือบสามสิบบาทสามห้าบาท เลยต้องหันไปให้หมากินคอไก่ วันละยี่สิบโลเดี๋ยวสิบวันห้าวันซื้อที ให้รถไปซื้อจากโรงงานมันถูกหน่อย เออว่าไปคนเลี้ยงหมา อย่าไปคิดอะไรมากครับ แค่เดี๋ยวเราได้เลี้ยงนี่มันก็อิ่มใจแล้วนะใครมาช่วยเลี้ยงก็ได้บุญแล้วนะครับ หรือท่านเจอตรงไหนซื้ออาหารติดรถไปแก้กรรมด้วยการเอาอาหารให้สัตว์ทาน นะคือหมานี่แหละ เจอตรงไหนตามถนนหนทางหย่อนให้มันทักถุงหนึ่งโอ้ยมันดีใจตายแล้วเผลอมีลูกมันคาบให้ลูกมันกินนะวิ่งดัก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 นะไปให้ลูกกิน เนี่ย ก็ดีอยู่นะครับ สร้างกุศล นะผมเคย แต่ผมไปเลี้ยงหมาทุกวันนะ ขับรถซาเล้งไป จ้างเขาสองร้อยขับรถซาเล้งเราเป็นคนตักข้าว ใส่ข้าวไปสิบถัง วิ่งออกจากหน้าชุมชนประธานพรของหลวงสิบห้า วิ่งเรื่อยไปเลยยันประมาณกิโลหนึ่งแล้วก็เลี้ยวเข้าที่ ที่เราไปเลี้ยงเข้าประตูตรงนู้นก็มีประตูให้เข้าออก นะ มีผ่านไปเอ๊ะผมยังไม่เคยเห็นมีใครมาถ่ายรูปผมสักทีเลยนะ ข้าวเต็มรถเลยนะข้างท้ายข้างรถเขียนไว้ว่า อาหารหมาจรจัด มีแต่คนมองนะคนมอง ผมก็แต่งตัวใส่รองเท้าบูท ใส่หมวกคาวบอย เขาก็ถามว่าเอ๊ะหมอที่จะไปเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงหมาบอกไปเลี้ยงหมา ทุกวันเลยนะครับคนแถวนี้เขารู้จักหมดอะ บางคนเขาก็ซื้อหัวอาหารมาให้ เมื่อวานร้านเจ๊แต้มเขาก็ซื้อหัวอาหารมาให้กระสอบหนึ่ง นะแล้วก็ปลากระป๋องร้อยกระป๋องเข้ามาให้ผมก็ผสมให้หมากินนั่นแหละ ส่วนมากก็คนมั่งหมามั่งก็ไม่รู้อะได้ให้คนอื่นเขากิน มาม่าได้สั่งมาม่ามาสักยี่สิบ ลัง ข้าวอีกสิบยี่สิบถุงถุงละห้ากิโล ถุงละร้อยกว่าบาท แต่ตังมาแหละ พี่สมนึกก็ให้มาเขาบอกเลี้ยงหมาแต่ผมขออนุญาตนะพี่นะ เอาไปเลี้ยงคนบ้างคนไม่มีกินไม่ใช่ผมนะเลี้ยงคนเลี้ยงคนจนคนยากคนละไร้คนเฒ่าคนแก่ ที่เขาไม่มีกินในซอยผมเนี่ยมีประชากรแฝงอยู่ประมาณ เกือบ สองพัน คนและประชาชนที่มีทะเบียนราษฎร์อยู่ในชุมชนเนี่ยพันกว่าคน คนแล้วมันมาหลายจังหวัด มีทุกจังหวัดเลยในชุมชนผมเนี่ย มาเช่าบ้านอยู่กันอะไรกันคนตึกเช่าเป็นซอยแรกแรกๆของชุมชนของหลวง ข้าวปลาอาหาร ก็มาย้ายทะเบียนมาอยู่อะไรนี้กันอาศัยอยู่แถวนี้แก่แล้วก็ไปไหนไม่ได้ข้าวปลาไม่มีกิน ผมก็ต้องดูแล แต่ว่าผมแก่ใครจะดูว่าลูกก็ไม่มีนะเนาะ เออเงินทองก็ไม่ค่อยจะมี เลี้ยงหมาหมดเอ้าบอกถึงเวลานั้นขอให้ตายแบบสมบัติเมธานีเลยอย่าเจ็บอย่าป่วย กินข้าวเสร็จก็ให้หลับเลยถึงเวลาเขาก็เอาไปเผาเองแหละ ผมว่าพระเนี่ยเขาจะเผาผม มีอยู่สองวัด วัดทวีกับวัดบางขัน ด็อกเตอร์ทั้งคู่เลยผมถวายไปสามหมื่นกว่า ถ้าโยม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดทวีกับวัดบางขัน ถ้าโยมเสียชีวิตอาตมาแย่งเลย ทำบุญกับวัดไว้เนี่ยพระฝากชีวิตไว้กับพระ ครับ อ้าวนะครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดี องค์สุดท้ายครับพิมพ์หนอนด้นวัดระฆังโฆสิตาราม มีเงินใช้ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ตลอดปีใหม่เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย นะพ้นจากภัยพิบัติ นะ รถรถลาก็ ก่อนจะไปก็ยกมือไหว้แม่ธรณีแม่คงคา พระภูมิเจ้าที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะให้ปกปักรักษาคุ้มครองพ้องภัย ให้พ้นจากภัยอันตรายทุกประการเนาะ จะได้เดินทางกลับไปถึงผู้สู่ลำเนากัน นะวันนี้เริ่มแล้วล่ะทยอยแล้วล่ะนะ บางคนกลับไปแล้วก็ไม่มาอีกเลยไม่เห็นเลย เพราะว่าเศรษฐกิจไม่มีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านนอก แต่พรสงฆ์นี่ไปได้ไปนานแล้วเจ้าพระคุณ ไปไม่ได้ต้องเลี้ยงสุนัข จรจัด ขอบคุณท่านมากนะครับทุกท่านที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และยังช่วยสตังค์มาเลี้ยง คนที่ ชอบบูชาพระถามพระนะครับถ้าท่านพร้อม ก็ตกลงกันได้นะครับถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออำนาจบารมีพระแก้วมรกต นะครับวัดพระศรีศาสดารามหลวงพ่อพุทธชินราชพุทธโสธรปกปักรักษาคุ้มครอง พ้องภัยนะครับ ปู่ทวดสมเด็จโต เป็นสิริมงคล ครับทำอะไรเจริญเจริญรุ่งเรือง สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ยังไงยังไงอย่าลืมพระในบ้านพระอรหันต์พระพ่อพระคุณแม่นะครับแล้วครอบครัวของเรา ปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้กับตัวเรานี่แหละถ้าเราครอบครัวดีอะไรดี ว่าง พรุ่งนี้ก็จะปรืนนี้ก็จะเป็นวันหยุดแล้วซื้ออาหารหวานข้าวพนังกินที่บ้านเรา คุยกับพี่ๆน้องๆพ้องพี่ๆนะหนึ่งถ้าเราไม่เอาเปรียบเขาสองเราให้ทานเขาทุกอย่างจะดีถ้าเราเอาเปรียบเขาด้วยไอ้นี่มันก็จะเกิดใครก็ไม่พอใจ แม้กระทั่งสัตว์ที่ที่มันกินอาหารกันไอ้ตัวนั้นกินมากตัวนี้กินน้อยก็ไม่พอใจกัน นะครับ แต่ลองเรา ไม่เอาเปรียบกันดูแลซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ลองเอาไปใช้ดูนะครับทุกอย่าง จะมีแต่ความสุข ร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุข นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับเพื่อนครับพี่ครับขอบคุณมากครับ